คลิปนี้สรุปล่างครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมครับ ก่อนที่จะสรุปล่างนะครับผมครับขอ ตอบคอมเมนต์พี่น้องท่านนี้นะครับว่า สองตัวล่าง ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่าทำไม เลขถึงมี6ตัว7ตัว5ตัว ครับผม ก็คือ <coughs> ขออภัยครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับผมครับงวดนี้ออก 03 นะครับ ผมก็ใช้ตัวเทียบนะครับ เลข0นะครับก็คือเลข1กับเลข5นะครับ ก็นี่นะครับเอา1กับ5มาตั้งนะครับ แล้วเลข3นะครับเลข3ตัวเทียบ ก็คือ เลข5กับเลข5นะครับ แล้วก็ นำ ตัวเลขตัวเทียบนี่นะครับมาบวกกัน5บวก5ได้10นะครับแล้วก็หลักหน่วยคือเลข0นะครับ แล้วก็เอา1บวก5นะครับ บวกกันก็เท่ากับ6นะครับ อันนี้คือ2ตัวมา1ตัวนะครับ ตามสูตรนี้นะครับ2ตัว มา1ตัว นะครับ พอบวกเสร็จแล้วนะครับก็เอาตัวเลข ทุกตัวนี่นะครับ มารวมกันนะครับก็คือ0 1 3 5 6นะครับ0 1 3 5 6เอามาจับวินเป็นเลข2ตัวนะครับเลข5ตัวจะวินได้10ชุดนะครับ แล้วงวดต่อมาก็ออก10นะครับผมครับคืองวด สูตรนี้นะครับ นานแล้วนะครับผมครับนานแล้วแต่เขากลับมาเดินอีกผมก็เลยนำมาใช้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ออก10นะครับ10ก็ ใช้ตัวเทียบก็คือ <coughs> เลข1ก็คือ5ก็คือ7กับ5นะครับ7กับ5เลข0ก็คือ1กับ5นะครับ1กับ5นะครับเอามาตั้ง เสร็จแล้วก็ บวกกันครับ5บวก5ได้10นะฮะเอาแต่หลักหน่วยก็คือเลข0 7บวก1ก็คือ8นะครับ แล้ว สูตรที่บวกผลลัพธ์ที่บวกกันออกมานะครับก็คือ2ตัวมา1ตัวนะครับ ก็คือ2ตัวมา1ตัวตัวเด่นนะครับตามสูตร แล้วก็นำเลขทุกตัวนี่นะครับ นำตัวเลขทุกตัวแล้วก็อันนี้ทุกตัวนะครับ มารวมกันก็คือ0 1 5 7 8นะฮะ0 1 5 7 8งวดต่อมาออก58นะครับ ตัวเด่นก็มาที่เลข8ชุดวินก็เข้าที่เลข8กับเลข5นะครับ ครับผมครับ แล้วงวดวันที่1มิถุนายนนะครับผม งวดวันที่1มิถุนายน ก็คือ นำ ผลออกของงวดที่ผ่านมานะครับเอาผลออกของงวดวันที่16พฤษภานะครับออก06นะครับเลข0ตัวเทียบก็คือ1กับ5นะครับ ตัวเทียบก็คือ1กับ5เลข6นะครับตัวเทียบที่ใช้ก็คือ7กับ7นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ใหม่นะครับแล้วก็จะสรุปล่างนะครับผม งวดที่ผ่านมาออก06นะครับ06ตัวเทียบเลข0คือ1กับ5นะครับ1 5ตัวเทียบเลข6ก็คือ7กับ7นะครับ5บวก7เท่ากับ12เอาหลักหน่วยก็คือเลข2นะครับ1บวก7เท่ากับเลข8ผลลัพธ์ที่ออกมาได้ เด่น2ตัวมา1ตัวนะครับ ก็คือ8กับ2นะครับ 8กับ2 2ตัวมา1ตัว ตามสูตรนะครับเนาะก็ไม่ทราบว่า งวดนี้เขาจะเดินต่ออีกไหมนะครับเนาะ งวดประจำวันที่1มิถุนายน2565ครับผม65ปีนี้ยังไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็จะนำตัวเลขทุกตัวที่ ทั้งตัวเทียบแล้วก็ผลลัพธ์แล้วก็ ผลของงวดที่ผ่านมานะครับเอามารวมกันนะครับ งวดนี้ได้เลข7ตัวนะครับก็คือ0 1 2 5 6 7 8นะครับ0 1 2 5 6 7 8 เน้นนะครับเนาะ ถ้าจะเน้นนี่ตามสูตรนะครับถ้าเขาไม่หลุดนะครับเนาะ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะมาหรือไม่มานะครับ แต่ ก่อนหน้านี้เขาเดินมายาวนะครับแล้วเขาก็กลับมาเดินอีกนะครับก็เลยอยากนำเสนอ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม ก็เป็นเพียงแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเนาะ8 2ก็8 0 8 1 8 2 8 5 8 6 8 7 8 8ไม่เอา แล้วก็2นะครับตัวเด่น ถ้าเขาไม่หลุดนะครับถ้าเขามาตามสูตรนะครับ82 20 21 25 26 27 28ก็มีแล้ว นี่นะครับ ตัวกัน นะครับกัน ขอกัน 2 9 8 9แล้วตัวเด่นนะครับตัวเด่น <coughs> ตัวเด่นอีกตัวนะครับเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็คืออีกสูตรหนึ่งได้เลข6นะครับ <coughs> สูตรหนึ่งได้เลข6ตัวเด่นนะครับ ตามสูตรก็คือ1ชุด2ชุด3ชุด คลิปนี้ผมไม่ตัดนะครับ ผมไม่ตัดแต่ว่าจะหาตัวเด่นเพื่อที่จะสรุปล่างนะครับผม ขอว่าไปตามสูตรนะครับเนาะ ตัวเด่นก็คือ82 86 26นะครับ กันก็2 8 2กันก็29 89นะครับตัวกัน ตัวเน้นนะครับทีนี้ อันนี้คือตัวเด่น จะมาหรือไม่มา ก็ไม่สามารถทราบได้นะครับเนาะ แล้วเด่นอีกตัวนะครับ อีกสูตรหนึ่งได้ เลข5 6 7ก็ชนที่6อีก5 6 7 5 6 7อันนี้คือตัวกัน5 6 7ตัวเด่นก็จะมี2 5 6 7 8เลขก็อยู่รวม กันอยู่ในชุดนี้นะครับ แต่ชนที่6นะครับชนที่6ตัวเน้นเหรอตัวเน้น อันนี้ก็เด่นไปแล้ว ก็เพิ่มขึ้นมาแค่เลข5ตัวเดียว <coughs> ก็ ตัวรอง2 5 8 5นะครับ ก็มีแค่5ชุดนะครับ แค่5ชุด5 8 5 7อันนี้คือว่าไปตามสูตรนะครับเนาะ ตัวเด่น2ตัวมา1ตัวก็คือ8กับ2นะครับ8 2 8 6 2 6แล้ว เด่น อีกชุดหนึ่งก็คือ5 6 7นะครับ5 6 7นี่อีกสูตรหนึ่ง ก็ เข้ามาหลายงวดนะครับ คือผมไม่ค่อยได้ลงแนวทางนะครับ แต่ผมก็ลงแค่เด่นล่างแล้วก็สรุปล่างไปเลยนะครับเนาะ ตามสูตร8 2 8 6 2 6แล้วอีกสูตรหนึ่งก็เด่น5 5 6 7ก็ ชุดเน้นมีอยู่3ชุดชุดเด่นมีอยู่3ชุด แต่ชุด5นี่7อีก เป็น7ชุด อ่ะ โอ้ต้องกราบขออภัยนะครับ แต่นี่นะครับผมก็ซื้อมาหลายใบนะครับ ผมซื้อ <laughs> มี22ด้วย กันติดไว้ครับ ชุดที่ ผมเน้นฮะผมเล่นอ่ะ ก็มี โอ้ยขออภัยครับ ชุดที่ผมเน้นนะฮะที่ผมเล่นเองขอวงเลยนะ นี่นะครับที่ผมเน้นผมเล่นเองผมเน้น 1 2 3 4 5 6 7ผมเน้น7ชุดนี้นะครับที่ผมเล่นเอง กันตัวกัน2 9 8 9มีหรือยังเนาะ นี่นะครับที่ผมซื้อมา ก็ยังไม่ครบนะฮะยังไม่ครบ นี่นะครับ แต่ว่าผมเน้นนี่ผมเน้นแค่7ชุดนี้นะครับ ผมเน้น7ชุดนี้นะครับ ผมซื้อไปกลับนะฮะ จริงๆ ผมชอบหลายตัวนะครับล่างงวดนี้ ผมชอบ จริงๆผมก็ ปกติผมจะเน้นชุดนี้นะครับผมจะเน้นมากเลยชุดนี้เพราะผมเคยถูก79ตรงๆนะฮะงวดนั้นผมทำบุญไปร่วมสร้างโบสถ์วัดทางพาดอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น ผมทำบุญไป 75,000 นะครับงวดนั้น คือผมอธิษฐานเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะผมอธิษฐานถ้าถูกอ่ะผมอยากจะทำบุญเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น ผมก็ถูกนะฮะ ขอให้เดินต่อเถอะ คือจริงๆผมจะเน้นชุดนี้ทุกงวดนะครับ แต่งวดนี้ ผมชอบหลายตัวนะครับผมก็เลยไม่ค่อยเน้นมากนะครับ แต่ก็ซื้อทุกตัวครับผมซื้อทุกตัวชุดวินอ่ะ เหลือตัวกัน2ชุดยังไม่ได้ซื้อ2992 8998 ชอบส่วนตัวก็ ผมชอบ เนี่ยครับ3ชุด268แต่ อีกสูตรหนึ่งได้ 567นี่แหละครับถ้าวินก็10ชุดในนี้แหละครับ 25 26 27 28 5 2 5 2 6 2 7 2 8 5 6 5 6 5 6ผมเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวผมลืม เนี่ยฮะ65ยังไม่ออก งวดนี้ ปีนี้65นะฮะ65ยังไม่ออก แถมตัวกันอีกสักตัวนะครับผมเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวผมลืมนะฮะ65ขอกันอีกสักชุดนะครับ นี่ ก็รบกวนเวลาอันมีค่าของพี่น้อง <coughs> มาพอสมควรนะครับผม ก็ขอฝากช่องนะครับผมครับ ช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับผม ขอฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปครับผมครับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะครับเนาะพี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับ <coughs> ที่ชอบก็มีนี่แหละครับผม268ล่างชอบส่วนตัวนะครับเนาะชอบส่วนตัวครับผมก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชม <coughs> ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคน ที่ติดตามกันนะครับเนาะขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ